ครอบครัวนกอัญชันคิ้วขาว White-browed Crake Crake ตัวนี้มีตัว R สะกดนะครับ ไม่ใช่เค้กที่หมายถึงอาหารการกิน แต่หมายถึงนกอัญชัน และก็เป็นนกอัญชันที่มีคิ้วสีขาว ทำไมถึงเรียกอย่างนั้น ลองดูในภาพสิครับ เห็นไหมว่าจะมีคิ้วเขาสีขาวๆชัดเจนเด่นเลย ลองนึกภาพตามทุ่งหนองคลองบึง ตามสวนไร่นา แน่นอนเราอาจจะไม่ได้พบนกชนิดนี้อยู่บ่อยครั้ง แต่นกชนิดนี้พบได้ทั่วประเทศไทยนะครับ ทั่วทุกภาค แต่ก็ไม่ได้ทุกพื้นที่เช่นกัน จะสังเกตได้ว่าขนาดตัวเขานั้นไม่ใหญ่มาก หากใครเคยพบเจอกับนกกวัก นกหนูแดง อัญชันป่าต่างๆนะครับ ก็จะเจ้านี่อัญชันคิ้วขาวนี่จะตัวเล็กสุด ลองนึกภาพลูกไก่ที่กำลังโตเป็นวัยเด็กวัยหนุ่ม ก็จะตัวประมาณนี้ หรือถ้าใครเคยเจอนกกวัก ซึ่งเป็นนกในกลุ่มนกอัญชันเช่นกัน นกกวักจะตัวโตกว่านกอัญชันคิ้วขาวประมาณเกือบเท่าตัว ขนาดของนกอัญชันคิ้วขาวนั้นมีขนาดสูงสุดอยู่ที่ 21 เซนติเมตรเท่านั้นเอง ยังไม่ถึงฟุตเลยใช่ไหมครับ ตัวเล็กมากเลย การจะพบเจอเขาเนี่ย ต้องไปตามหนองคลองบึงหรือตามนากุ้ง หรือที่ต่างๆที่เป็นลักษณะอย่างในภาพ เห็นไหมครับ จะมีดอกจอก มีแหน หรือตามบึงบัวต่างๆ ตัวเขาเล็กมากครับ ถ้าเราไม่สังเกตนี่ไม่มีทางได้เห็นแน่นอน แล้วก็จะวิ่งไวมากด้วย จากในภาพทุกคนจะเห็นครอบครัวของอัญชันคิ้วขาวไหมครับ ลูกน้อยเขาตัวสีดำปิดเลย คล้ายๆกับนกกวักก็จะลูกตัวสีดำเช่นกัน แต่นกกวักลูกเล็กเขาเนี่ยคอจะยาวกว่านี้ แต่เขาไม่ใช่ดำทั้งตัวนะครับ ลูกๆเขาจะสังเกตดีๆ ปลายปากเขาเนี่ยปากจะเป็นสีดำอ่อนๆ แล้วก็จะมีขีดสีดำออกมาขั้นนิดหนึ่ง นกอัญชันคิ้วขาวเป็นนกในกลุ่มนกอัญชัน นกในกลุ่มนี้จะเป็นนกหากินตามผืนน้ำตามดอกไม้ที่อยู่ตามผิวน้ำตามอย่างเช่นดอกจอกหรือว่าอะไรนะ พวกดอกไม้ต่างๆที่อยู่ตามผิวน้ำจะมีแหนมีใบบัว บัววิกตอเรีย เห็นไหมครับเขากำลังเดินหาอาหารของเขาเนี่ยก็จะเป็นพวกจำพวกสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลัง วิ่งไวมากด้วย ลูกๆกำลังวิ่งตามพ่อเลย ในกลุ่มนี้ก็จะมีนก กวัก นกพลิก ต่างๆเหล่านี้นะครับก็จะหากินอยู่ตามนี้แต่นกพลิกก็ไม่ได้อยู่ในกลุ่มนกอัญชัน แต่ก็เป็นนกที่มีนิ้วเท้ายาว เป็นลักษณะนกที่มี นิ้วเท้า ยาวกว่าปกติ เพื่อวิ่งบนผิวน้ำบนใบไม้ต่างๆที่ลอยอยู่บนผิวน้ำ แตกต่างจากนกพลิกที่เคยนำเสนอไป นกพลิกนั้น เมื่อ ตัวแม่ นั้นทำการฟัก ไข่ออกมานะครับ เมื่อไข่ฟักเป็นตัวตัวพ่อก็จะเป็นผู้เลี้ยงดูแล้วก็พาหากิน แต่นกอัญชันเนี่ย ก็จะเห็นอยู่ได้เป็นครอบครัว วิ่งไปด้วยกันดังในภาพนี้นะครับ ที่เห็นในวิดีโอนี้ ทั้งพ่อและแม่กำลังพาลูกๆวิ่งตามกันอยู่ ลักษณะตัวเขาก็จะเป็นลายๆอย่างที่เห็นนะครับ ปากจะเป็นออกสีเหลืองๆ ตรงอกท้องสีเทาๆท้องขาว ขาสีเหลืองแกมเขียว วิ่งไวด้วย นั่นๆเห็นไหมลูกก็วิ่งเร็วตั้งแต่เล็กเลยนะครับ วิ่งตามพ่อกับแม่ไม่ห่างเลย ไม่รอลูกเลยหายไป2ตัวแล้วเห็นไหม ดูสิครับลูกหายไป2ตัว จะวิ่งทันพ่อกับแม่ไหมเนี่ย วิ่งเร็วมากเห็นไหมครับ ด้วยความที่เขาตัวเล็กแล้วก็ปราดเปรียวมาก เห็นอะไรไหมครับ เห็นที่ก้นเขาไหมครับ ลักษณะพิเศษอย่างหนึ่งของเขานกอัญชันคิ้วขาวก็คือเขาจะวิ่งหยุดวิ่งแล้วหยุด เพื่อหากินแต่จังหวะที่เขาหยุดเนี่ย ตรงก้นเขาเนี่ยปลายหางที่ก้นจะกระดก ดึกดึก ดึกดึกอย่างที่เราเห็น พร้อมกับส่งเสียงร้องจิ๊ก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  คล้ายๆกับนกพลิกเลยใช่ไหมครับแต่เสียงจะอ่อนกว่า นี่คอยดูลักษณะเห็นไหมครับวิ่งแล้วหยุด แล้วเขาจะกระดกก้น ทำให้นึกถึง เป็ดไล่ทุ่งเลยนะครับ เป็ดไล่ทุ่งเวลาวิ่งไปหาอาหารว่ายน้ำไปพอจังหวะที่กำลังกินก็จะกระดกก้นแบบนี้เลย เห็นไหมครับเขาเป็นนก ที่ชอบหลบ ในพงใน กอหญ้าใน ที่แบบซ่อนตัวได้เพราะเขาจะมีความระแวดระวังสูง จังหวะที่ถ่ายวิดีโอนี้ก็คือ นั่งอยู่ในรถกันนะครับ ป้าส้มก็เป็นคน ถ่ายวิดีโอด้วย กล้องซูเปอร์ซูมของป้าส้ม ถ้าเราลงไปเนี่ยบางทีเขาอาจจะ ตื่นตกใจ ไม่สามารถดู ระยะใกล้ได้นะครับ เพราะว่าเขามีความระวังภัยสูง นกในวงนี้นะครับ ในวงเดียวกับนกอัญชันคิ้วขาวเนี่ย ถ้าเราจะนึกภาพพวกที่ตัวโตกว่าเขา เพื่อนๆเคยเห็นไหมครับอีโก้ง อีลุ้มอีล้ำนกคูด อันนั้นตัวใหญ่กว่ามากเลยอันนั้นตัวใหญ่พอๆกับไก่แจ้เลยนะครับ แต่เชื่อไหมล่ะครับเขาอยู่ในวงเดียวกัน เขาเป็นวงนกที่หากินตามพื้นผิวน้ำและมีลักษณะพิเศษคือนิ้วเท้ายาว เพื่อไว้สำหรับวิ่งแบบนี้ ไวมากเลย เห็นไหมครับถ้าเพื่อนๆเจอในหนองคลองบึงตามสวนไร่นาของตัวเองลองสังเกตดูนะครับ ในคูน้ำต่างๆอาจจะได้เจอครอบครัวนกอัญชันคิ้วขาวแบบนี้ และความน่ารักของพ่อแม่ลูก น่ารักจริงๆเลยเชียว อย่าลืมนะครับ ดูนกดูอย่างได้ความรู้และดูอย่างอนุรักษ์ร่วมกันไป ให้นกอยู่กับธรรมชาติต่อไปนะครับ สำหรับครั้งนี้ขอลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับ เราไว้พบกันครั้งหน้า สวัสดีครับ